ครูตู่แฟรี่ค่ะ วันนี้มาสอนนะคะ การยืดกล้ามเนื้อหลังขานะคะครูตู่เชื่อว่าคนที่ฝึกโยคะหลายๆคนนะคะ มีปัญหาเรื่องนี้ก็คือเส้นด้านหลังขาของเราทั้งหมดเนี่ยตึงนะคะ เส้นหลังขานะคะประกอบไปด้วยเส้นไหนบ้างคะครูตู่นะคะ ตั้งแต่นิ้วเท้าฝ่าเท้าเลยอ่ะตรงนี้นะคะ ซูมเข้ามาเลยค่ะ ตรงนี้นะฝ่าเท้านะคะ รวมถึงตั้งแต่น่องนะคะ เอ็นร้อยหวายน่อง รวมมาถึงเส้นหลังขากลุ่มแฮมสตริงทั้งหมด รวมถึงสะโพกด้านหลังก็คือก้นของเรานะคะ ทีนี้ทั้งหมดเนี่ยมันจะตึงดูได้ยังไงนะคะ อันแรกคือถ้าเรานั่งแล้วเราไม่สามารถยืดมือของเราเนี่ยไปแตะที่ปลายเท้าได้ อันนี้ถือว่าตึงนะคะ หมายความว่าถ้ามันเป็นกรณีเรานั่งตั้งฉากแบบนี้ แล้วก้มแบบนี้ แล้วก้มไม่ถึงเท้า เอนตัวไม่ถึงเท้า คือจะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือเส้นหลังขาตึงนะคะ แต่ถ้าใครสามารถจับเท้าได้ หรือว่าก้มลง เอาศีรษะเนี่ยไปแตะที่หน้าแข้งได้ อันนี้ถือว่าความยืดหยุ่นดีนะคะ ดังนั้นวันนี้ครูตู่จะมาไข แล้วก็มาช่วยนะคะ ในการวิเคราะห์ร่างกายแต่ละคนให้นะอ่ะท่าที่ดีที่สุดสำหรับครูตู่นะคะ ในการยืดเส้นหลังขาก็คือ downward facing dog ค่ะ แต่ว่า downward dog เนี่ยมันก็มีหลายระดับนะอ่ะวิธีการก็คือเราจะไปที่ท่าโต๊ะนะคะ ท่าโต๊ะก็คือมือวางนะคะ ใต้ไหล่แล้วเข่าอยู่ใต้สะโพกของเรานะคะ แล้วให้เราจิกเท้านะ จิกจมูกเท้าลงไป แล้วยกสะโพกสูง แล้วเก็บคางสูบท้องนะคะ แล้วทำแบบนี้ค่ะอ่าคนที่เส้นหลังขาตึงมากๆนะคะ จะไม่สามารถกดส้นเท้าลงไปได้ วิธีการที่จะ adjust หรือว่าปรับนะคะ ไปทีละเล็กละน้อยคือการเขย่งส้นเท้าสลับนะคะ คนที่กดส้นเท้าได้ เดี๋ยวครูตู่จะมี variation อื่นให้นะอ่ะไปต่อนะ เมื่อกี้เราจิกเท้าโด่งสะโพกสูงเก็บคางนะคะ สูบท้องท่านี้เราจะไม่แอนอกนะคะ คนที่ตึงมากจะไม่สามารถกดส้นเท้าลงไปได้ให้งอเข่านิดนึงนะคะ แล้วค่อยๆเขย่งส้นเท้าสลับแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ สักประมาณ สิบ ทีต่อเซตนะคะ หนึ่ง พยายามกดให้สุด เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วพยายามกดสองข้างลงไป ถ้าไม่ได้ก็งอเข่านิดนึง ยกส้นเท้าเล็กน้อยนะคะอ่า อันนี้คือถือว่าเป็นหนึ่งเซตนะคะสำหรับคนที่ตึงมากตัวตึงมากนะคะ แต่ทีนี้ครูตู่อยากให้ละเอียดกับร่างกายตัวเองนิดนึง เวลาที่เมื่อกี้คือท่า downward facing dog เนี่ยมันได้เส้นหลังขาทั้งหมด อยากที่จะให้เราทำ down dog แบบเมื่อกี้แล้วลอง feeling ลองจับความรู้สึกของตัวเองว่าตัวเองรู้สึกตรงส่วนไหนนะคะ คือบางคนรู้สึกตึงที่ก้นค่ะครู บางคนรู้สึกตึงแฮมสตริงหรือว่าจุดเกาะของแฮมสตริงบนล่าง บางคนตึงที่น่อง บางคนตึงที่ฝ่าเท้านะคะ ทำแบบนี้อีกทีนึงนะคะ downward facing dog อ่า เก็บคางเข้าไป อ่าลองกดส้นเท้าสุดนะคะ สูบท้องมองไปที่หน้าแข้งของเรา แล้วลองจับความรู้สึกว่าเราตึงตรงไหนมากที่สุดนะคะ แล้วหายใจ ค้างไว้ประมาณห้าลม โอเค งอเข่าแล้วดึงกลับค่ะ อ่า เดี๋ยวคลิปหน้านะคะครูตู่จะมาบอกว่า ตึงตรงไหนแก้ตรงไหนเป็นท่าที่ช่วยในการยืดแต่ละจุดในเส้นหลังขา แต่ว่าใครที่อยากแก้เส้นหลังขาทั้งหมดนะคะท่าที่ดีที่สุดคือ downward facing dog นั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากปรับนะครูตู่เพิ่มเติมให้ก็คือให้เปลี่ยนจาก downward facing dog เป็น downward สั้นๆ หมายถึงว่าสุนัขก้มหน้าแบบสั้นๆ โดยการก้าวมือขยับมาหาเท้า มือขยับเข้าหาเท้ามันก็จะกลายเป็น downward facing dog ที่แหลมมากขึ้น อ่า เดี๋ยวครูตู่ปรับให้ดูนะจากเดิม downward facing dog ยาว คนที่เริ่มกดส้นเท้าลงได้ครูขาอยากไปต่อค่ะ ให้สเต็ปเท้านะส้นเท้าแทน ปลายเท้า มือเหมือนกันค่ะยกปลายมือแทนส้นมือ อ่า แล้วเก็บคางเข้าไปเหมือนเราทำ downward facing dog พอขยับเข้ามาเรื่อยๆนะคะ มันก็จะกลายเป็นท่าอุตตนาสนะนะคะ หรือว่า forward bending นั่นเองอ่าแบบนี้ เห็นไหมคะ สุดท้ายแล้ว ตัวปลายเท้าจะต่อกับส้นมือนะคะ แต่ไม่อัดเข่านะ อ่า แล้วเก็บคางก้มศีรษะลงไป แล้วดึงตัวกลับขึ้นมา อ่าครูตู่หวังว่าเทคนิคในท่านี้นะคะ จะช่วยให้ทุกคนที่มีปัญหาในการตึงบริเวณเส้นหลังขาได้ยืดกัน แล้วก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ ถ้าชอบนะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจครูตู่แฟรี่ได้เลยค่ะ ด้วยรักและติดปีครูตู่แฟรี่ค่ะ